สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เห็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ฟังคิดว่าอย่างไงใช่หรือไม่ใช่อย่างไร แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้นะครับบอกว่ามองยังไงก็เหมือนโซเชียลแห่แซววิทยากรหน้าคล้ายบิ๊กตู่ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับ Facebook ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์เขาได้มีการโพสต์ภาพกิจกรรมภายในวิทยาลัยนะครับก็มีบัณฑิตสิงห์ช่างชัยซึ่งเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัย พร้อมด้วยคณะครูอาชีวศึกษาจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยเข้าร่วมอบรมในโครงการอบรมการจัดการอาชีวศึกษา ระบบทวิภาคีสู่คุณภาพมาตรฐานและการจัดทำแผนฝึกอาชีพประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีวิทยากรคือนายสินเทา ชัยสวัสดิ์ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการอาชีวศึกษาที่ห้องร่มราชพฤกษ์วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์นะครับภาพนี้แหละครับคนที่มาเป็นวิทยากรเนี่ยคุณผู้ฟังที่รักลองดูกันแล้วกันว่าเหมือนหรือไม่เหมือนใช่หรือไม่ใช่นะครับ